ปุ๋ยตราห้าดาวแดง ปุ๋ยดีคุณภาพสูง ใช้แล้วข้าวงาม รวงใหญ่ เม็ดโตโต อีหลีเด้
ครับ สวัสดีครับ
โอ้เขาเขาบักหลายนึง
พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิ
นั่นหลังนั้นเขาหลายครับ
พามาเบิ่ง ยามลอบครับมื้อนี้ ยามลอยของของพานกุ้ยครับมันสิเป็นจังไดมื้อนี้มาติดตามนำกันนะครับ เป็นไงกุ้ยมื้อนี้เป็นตะคือบ่ โอ้มั่นใจคักครับมื้อนี้ นี่ครับ รอบเฮาหมายเฮาเฮาสิยาม ไอ้โง่หรือรอบมังกร อันนี้ก็เจ้าของนาเพิ่นหรอกครับเพิ่นมาหดผัก
โอ้ยจะตายเจ็บชีวิต
เพิ่นปลาผักเพิ่นเพิ่นปลูกบักเขือบักพริกโอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มีแต่แนวงามๆสินค้าเพิ่นทั้งนั้นครับปีนี้เพิ่นมาเฮ็ดนาครับน้ำมันแห้ง
โอ้ยหำมันเดียวเดี๋ยวไปสั่งโน่นตกสั่งโน่นได้
เอาครับมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ
โอ้ยมันจะน้ำกันน้ำกันนู่นนะเข้าเอ็ดก็ได้
ยาวเหยียดยาวเหยียดรอบพานกุ้ย หมู่บ้านนี่ออกมาเมืองว่าสิยามแต่หมู่บ้านนี่โอ้ยบ่เราบ่มายามยุบยับยุบยับอยู่ นี่ หลังแรกครับหลังแรกนี่หลังยาว อันนี้ยุบยับยุบยับนั่นแม่นล้นละ พี่ไอ้กุ้ยเต้นละทั้งพี่ อืม กูกลับขึ้นมา มันลุ้นนำกันครับว่าปลาเขาสิได้หลายบ่ เดี๋ยวไม่จำไม่จำเลยครับ โอ้มึงครับมึงครับอืม
ค่อยเขา
อืมได้อยู่ครับ ตกปลาเสร็จครับ นั่นได้ครับ มันมัน ผมนั่งไปเมืองครับ
ตีมาเศร้าเรียนแล้ว
ปลาประมาณสามโลนี่แหละ ประมาณสามโล
บาทเดียวไหม
งาน
โอ้มันใจตัว ของตัวก็ยามบ่
ยามอยู่
ยามเมื่อมันเรื่อง
นี่ละต่อกันนี่ละ
เนี่ยเถียงหาขายเยอะซื้อไปเมื่อนั้นเมื่อนั้นเยอะ ซื้อไปเมื่อนั้น
หลังที่เด็ดว่าท่านมันว่า
ที่เด็ด ที่ไหน
ที่เด็ดที่เด็ด มึงลุ้นน้ำกันครับ มาหลากมา เมืองพี่น้องมาลุ้นกันตัวนี้หลังนี่หลังที่สอง คิดว่าสิไข่เก่าๆอยู่ครับ เห็นแล้วครับโชว์เห็นแล้วครับตามตามแล้วครับมัน พอได้เจ็บได้เล่ม
มาแม่ใหญ่วะ
อืมใส่แม่ใหญ่ๆแม่ใหญ่เหมือนกันนะไม่ ครับว่ามันเกือบห้างครับตอนนี้นี่สลิด ดำปึ๊ด นะครับ ผลงานเฮา <laughs> มึงเนี่ยสลิด มันบักใหญ่ๆมึงสิ พอได้เห็น กิน มัน นี่แหละครับผลงานเช้านี้ครับ สี่ห้าโลครับ แปดสิบ งามๆสวยๆใส่สวยๆ